สวัสดีครับ สวัสดี พี่น้องชาว YouTube และพี่น้องชาวเพจครับผม อ่ะ เลิกงานแล้วครับผม กำลังจะจอดเลิกงานครับ ค่ำแล้วครับผม รถดำหล่อๆสวยๆครับผม <coughs> ใส่แต่ฮีโน่ทั้งนั้นครับผม ฮีโน่เมกามีอีซูเดก้าสองคันครับผม คันมันมีสีน้ำเงินแล้วก็คันสีขาวนี่ครับ นอกนั้นก็ฮีโน่หกคันครับ แล้วก็อีซูสองครับ เป็นแปดครับ โดยทีมงานคุณภาพสายจวดครับผม วิ่งดินได้วันละร้อยสองร้อยครับ ร่วมด้วยช่วยกันครับผม ไม่ทิ้งกันครับ